สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการมาค่ะ ไปหาหมอเนาะ โอ้ การรักษาดีมาก ทีนี้ลองมาดูค่ะ มันจะมีบูธข้างหน้าขายอาหาร สามกล่องร้อยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะว่าน่าทานไหม หมูกระเทียมไข่ดาว อันนี้ยกเว้นนะ อันนี้สี่สิบนะคะ สามกล่องร้อยก็มีหมูกระเทียมไข่ดาว ผัดไทย แล้วก็กะเพราไข่ดาวค่ะ อันนี้สามกล่องร้อยนะคะ แล้วก็มีขนมค่ะ อันนี้กล่องละยี่สิบห้า อันนี้กล่องละสามสิบ ทำกันร้อนๆทีเดียวเลยค่ะ บะจ่าง สามลูกร้อยนะคะ ลูกเดียวสามสิบห้า ข้าวเหนียวหน้าปลา อันนี้เป็นสังขยานะคะ กำลังจะบอกเพื่อนว่าการบริการที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเดี๋ยวนี้ดีๆค่ะ แล้วก็จะมีบูธอาหารเอาไว้ให้ด้านหน้าเลย ให้บริการกับเจ้าหน้าที่กับประชาชนนะคะ ที่ไปใช้บริการของโรงพยาบาล ดีมากค่ะ สุดยอด การบริการดี และที่นี่อาหารถูกและสะอาดนะคะ เพราะถูกควบคุมคุณภาพโดยโรงพยาบาลค่ะ ถ้าเพื่อนๆแวะไปแถวนั้น ถ้าไม่หาหมอก็แวะไปซื้ออาหารได้ แต่จะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถนิดนึง ถ้าเป็นคนเดินเท้าหรือเป็นรถเล็กๆ มอเตอร์ไซค์อะไรก็จะดีหน่อย แต่ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวก็ที่จอดรถค่ะ หายาก ถึงแม้จะมีพื้นที่ทำเพิ่มถึงแปดไร่เลยนะคะ ยังแทบไม่พอเลย วันนี้ก็เอาอาหารมาโชว์ให้ดู เผื่อจะหิวกันทีเดียวเชียวนะคะ ทำด้วย ซื้อด้วยค่ะ สวัสดีมีความสุขสุขภาพดีนะคะ